ขอแม่ช้า ไม่ให้ ของแม่นะ จากอน ไม่ให้ เบเบ อยากได้ทำยังไงก่อน อ่าเงียบเงียบ อืม ขอแม่ซะ ให้แม่หน่อย เอาไม่ให้กินนะ <laughs> เบล ปล่อยเถิด ขอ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  ยิ้มก่อน ยิ้มหวานก่อน โกรธเลย